สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปสี่ดาวเอ้ยสี่นอยของวันที่แปดกันนะคะเพื่อนจ๋าก่อนจะไปสรุปเราก็ฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้องจ๋ารับชมความสนุกสนานความบันเทิงนะคะโอเคเราไปสรุปกันเลยนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้เฉพาะกิจนะคะรอบเฉพาะกิจผลออกแปดสามแปดหนึ่งเก้านะคะสามแปดอ่ะอันนี้นะที่พี่ใจจับคู่ไปให้นะเข้าชุดรวมนะคะเพื่อนจ๋าเข้าเข้าตัวเลขพี่น้องด้วยนะสามแปดนะคะแล้วก็หนึ่งเก้าค่ะเพื่อนจ๋าหนึ่งเก้าพี่ใจไม่มีนะพี่ใจไม่มีนะคะเพื่อนจ๋าก็แต่ว่าอยู่ที่อ่าในตารางนะคะถ้าใครจะจับในตารางพี่ใจพูดประจำเนาะว่าไปจับในตารางไปเปรียบเทียบดูที่ตารางก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้ตารางเนาะเราแต่ว่าวันนี้หลุดนะคะเมื่อวานก็เข้าซะวันนี้ก็หลุดไปแล้วนะคะเพื่อนโอเครอบพิเศษค่ะเพื่อนจ๋านอยพิเศษนะผลที่ออกห้าห้าสี่แปดสี่นะคะเพื่อนจ๋าห้าห้าสี่แปดสี่ก็จะเข้าในตัวชุดเอ่อสี่แปดนะคะเข้าดูตัวกลับนะคะเข้าแปดสี่สี่แปดนี่เนาะนี่ก็มาด้วยกันนะคะเพื่อนพี่ใจบอกว่าสามารถจะมาด้วยกันได้นะคะเพื่อนจะสำหรับห้าสี่นะคะเพื่อนจะห้าสี่พี่ใจก็ไม่ได้หยิบห้ามาเนาะสำหรับเด่นสี่พี่ใจก็ไม่ได้หยิบจับมานะคะก็อยู่ในตารางนะคะเพื่อนห้าห้าสี่จะไปเข้าเลขเบิ้ลก็ไปเข้าห้าสี่ในตารางเนาะอันนี้นะคะส่วนนี้หลุดอีกแล้วนะคะวันนี้ค่ะต่อไปรอบปกติกันเลยนะคะรอบปกติผลที่ออกเจ็ดหกเก้าสามหนึ่งนะคะสามหนึ่งก็มานะคะเพื่อนในเด่นรวมนะคะสามหนึ่งมานะคะในชุดเด่นรวมแล้วก็อ่าเจ็ดหกเก้านะคะเจ็ดหกเก้ามาด้วยกันแล้วก็อันนี้มาคู่เลยนะคะเพื่อนหกเก้านะคะเพื่อนจะหกเก้าอันนี้มาคู่กันพี่ใจก็พูดประจำนะหกกับเก้าอย่าทิ้งนะพยายามที่เอ่อจะจับคู่ไว้นะคะถ้าเกิดวิ่งก็เพราะพี่ใจบอกว่าเขาเคยมาสามมาสองมาสามแต่สำหรับรูดพี่ใจก็จะรูดทั้งสามตัวถ้าออกมาลักษณะนี้นะคะเพื่อนก็จะเอ่อหกเก้าก็เข้านะคะเพื่อนเข้าเข้าคู่เนาะเข้าตัวรูดตัวเด่นคู่เลยนะคะเพื่อนจะอ่าต่อไปรอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนจะรอบ วี ไอ พี ผลออกห้าสองห้าสามหนึ่งนะคะสองห้าก็มาในชุดเด่นรวมนะคะสองห้านะคะเพื่อนจะถ้าเป็นอันนี้ก็ห้าสองห้าเนาะเลขหามเนาะนะคะสองห้าในชุดรวมแล้วก็สามหนึ่งมาสองเด้งเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ สำหรับ เด่นวิ่งรูดนะคะ รอบแยกก็หลุดไปสาม สามนอยเนาะขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องจ๋ามีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่า เขาก็จะอยู่ในชุดรวมเด่นรวมเนาะชุดสองตัวเด่นรวมนะคะเพื่อน ก็มาได้อันนี้สองเด้งเนาะ มาได้รอบปกติสองเด้งเลยนะคะเพื่อนมาคู่ด้วยนะคะ ก็ โอเคก็ฝากเป็นกำลังใจต่อไปนะคะเพื่อนจ๋าสำหรับ การคำนวณเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะ โอเคเราไปต่อวันที่เก้ากันเลยวันนี้พี่ใจจะทดลอง อ่าแยกเด่นสูตรใหม่นะพี่น้องจ๋าพี่ใจจะลองแยกเด่นไปดูสถิติแล้วนะความน่าจะเป็นนะคะพี่ใจก็ ลองวางแบบนี้ดูนะคะเพื่อนโอเควันนี้ให้เด่นอยู่ที่ศูนย์ แปด เก้า แปดกับสาม เก้ากับหกนะคะ แล้วก็ สำหรับจับคู่เนาะแล้วในตารางพี่ใจก็ไปวางตัวเด่นให้ เพื่อนๆสามารถจะเอาในนี้มาจับกับอันนี้ได้นะคะเปรียบเทียบดูว่า ในนี้มันตรงกันกับตัวไหนบ้างนะคะเราก็มาดูเทียบดูเนาะนี่วันนี้ศูนย์มีเก้ามีนะคะเพื่อน แปดมีค่ะแปดก็มีเนาะ นะคะสำหรับสี่เราก็จะไปไปจับลองเป็นดูว่ามันเป็นจับคู่ตัวไหนที่มีสี่นะคะ เหมือนกันสองก็เหมือนกันเราก็จะดูว่าเออ อย่างเงี้ย เนี่ยหนึ่งมีนี้มีหนึ่งอย่างนี้นะคะเพื่อนหนึ่งอย่างนี้ นะคะเพื่อนๆก็ ดูตารางแล้วก็ชุดตัวเด่นไปด้วยนะคะแล้วก็ตารางจับคู่แล้วก็ ตัวเจาะที่ใจวางให้นะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชื่นชอบ ก็สามารถผ่านได้ เนี่ยอย่างนี้พี่ใจก็จะจับคู่ไว้ให้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆแปดสามก็จะจับไว้ให้ เพราะว่าอย่างเงี้ย ทีก็สลับได้นะคะในในเด่นรวมเนี่ยเอาไปสลับจับคู่ได้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้เหมือนเดิมพี่ใจก็จะวางไว้เหมือนเดิมนะคะสำหรับเลขพี่น้องพี่ใจก็จะไม่ทิ้งเหมือนกัน นะคะใครไม่ใครไม่เอาก็ได้นะแต่พี่ใจจะวางไว้ให้สำหรับเป็นตัวจับคู่นะคะเพื่อน จับคู่ดูก็ได้นะคะเอาไว้จับคู่นะ แล้วก็ เน้นรูดนะคะ เพราะว่าไปดูสถิติแล้วเออมันอีกสูตร มันจะเป็นความน่าจะเป็นออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกไลค์นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็ กดแชร์ให้ด้วยนะคะก่อนออกไปอย่าลืม นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีเดินทางปลอดภัยในการกลับบ้านสงกรานต์แล้วก็ขอให้ได้โชคได้ลาภด้วยนะคะสวัสดีค่ะ